โดนนะจ๊ะเจ
ใส่น้ำมัน
หอยเจเขาก็มีขายแสดงว่าไม่เคยดู
ใส่ เห็ด หอม
ไม่ค่อยได้กินเจก็เลยสงสัยว่ามันมีเป็นหอย
เสร็จแล้วก็มาดูว่า
นี่ตายี่ห้อปุ้ยเก่งอ่ะ
กะหล่ำหรืออะไรต่างๆเนี่ย
เออพี่เก่ง พี่เก่งเข้ามาเรียน
อะไรที่มัน
ซ่อมแอร์ด้วยนะ
นักเรียนมันเยอะไปครูไม่ใส่หมดละเพราะว่ามันต้มแล้ว
นะคะก็จะใส่ นี่ค่ะอันนี้เป็นเป็นไส้ไส้เจ
ผักเนี่ยอยู่ที่เราจะใส่ผักอะไรก็ได้ฟักทองฟักทองอะไรก็ได้ผัดแค่พอเออมันสลบสักนิดนึงนะ แต่ไฟแรงสุดนี่สุดแล้วเหรอเหมือนไม่สุดเลยไฟ
ใช้ผักในไฟแรงทำให้แค่ผักแค่สลบก็พอนะคะ
นี่สุดแล้วเหรอ
แล้ว
ผักเนี่ยคืออยู่ที่เราชอบจะเพิ่มฟักทองหรืออะไรก็ได้ค่ะ
ห้องเราจะได้เครื่องดูดควันแล้วนะกับเตาไฟ
ชโย
ได้แอร์ด้วยเปล่าจ๋า
พอดีเราจะเรียนจบ เราจบก่อนพอดี
อ่าแล้วนโยบายไอ้แล้วก็นโยบายรัฐบาลบอกว่าหน่วยงานไหนประหยัดไฟไม่ได้สิบเปอร์เซ็นต์จะโดนตัดเงินเดือนเห็นป่ะฉะนั้นโรงเรียนเขาจะต้อง save และไอ้ห้องไหนมีแอร์เนี่ยเตรียมไว้เลย เพราะเขามีนโยบายออกมาต้องลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเคยเสียเท่าไหร่วะสิบห้าเหรอเอาซวยเลย